สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะนี่นะคะก็
ผมไม่ผิดนะคนไทยเขาเป็นอย่างนี้ตีโจทย์ไม่แตก
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ
ครับ
ไม่มีอะไรเลยผมอยู่ ผมกำลังลง
โอ้มันกระซื้อมากินสองคนมาน่ะเนาะกาแฟเนาะ
มันเด้งอ่ะ
อืมธรรมดา
ทำไมต้องตอนบ่ายด้วยนี่จะเที่ยงแล้วเนี่ยซื้อกินตอนเที่ยงสิ
กลับได้เหรอ กลับได้
<laughs>
สามห้าจุดเก้า
ดีเนาะนี่ จอดบ้านพี่แอน
สามห้าจุดเก้า
เอาเอาชาก่อนมาไหม
โอ้ขอฉากอีกเดี๋ยวจัดให้แป๊บเดียว เดินง่ายแล้วทีนี้ เฮ้ยอย่าไปทำสวยเลยเดี๋ยวแผ่นนี้ก็ปิดไม่เห็นหรอก
หนูไปแป๊บนึง
ไปเลย
บางทีมันมันมันลมมันนิ่งลมมันอวนอยู่มันไม่ยอมพัดนี่
ใส่แค่ประตูหน้าประตูหลัง
เอาเร็วหัวหน้าลุงรอ
ประมาณอยู่ที่
<laughs> ใช่ เดินขาตุปัดตุเป
ไอ้นี่หัวเสามันสูงไปนี่ จริงนะ หัวเสามันสูงต้องเกี่ยว เหมือนอันนี้ไม่มี เอออันนี้ต่ำ
ผมไปด้วยเหรอ
โอ้ย ร้อน นั่งแล้วก็ง่วง
ไม่ถ่ายแล้ว
ห้าแปดจุดสอง จุดสอง เนี่ย
เท่าไหร่เจ๊
นะห้าแปดจุดสอง
นั่นเอานั่นให้ลุงก่อน
เจ้าของช่องไปไหนละ
เอาค้ำก่อนดิพี่
ทัน
พี่เอา
ขออนุญาตจบคลิปนี้นะเดี๋ยวเริ่มคลิปใหม่
ใช่มันมันเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนทิศแน่นอน เปลี่ยนนิดเดียว ห้าแปดจุดสอง
สวัสดี เอฟ ซีแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ
ห้าแปดจุดสอง
มาดูกันต่อเลยนะครับกับงาน
โอเค
สร้างบ้านของ ยูทูบเบอร์นะฮะ ของพี่รอมนะฮะซึ่งอยู่ระหว่างบ้านแอดชิดกับบ้านแอดชัยนะฮะ เป็น สาวสวยที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับ มีมอเตอร์ไซค์มานะครับทุกท่าน ระวังนะฮะ
ลุงแผ่นออกไปตัดของคุณเอาไปใส่เนาะ ผมหาแผ่นร่องนี่บ่เจอเลย
ทำไม
แผ่นร่อง
ไปหาอะไรในรัง
อยู่ในกระพลาสติกมันบ่มีแม่ครับ
แผ่นรองอะไรอีกอะ
แผ่นรองไอ้ใบตัด
แผ่นที่หนึ่งก็เอาขึ้นแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ
มีอยู่ได้ละเอาไว้ในกล่องเด้
ตรงไหน
กล่องหน่อยละ
เอาเดินเข้าไป ยังมามันบ่มีก็ยังไง
แผ่นรองตัวไหนเดี๋ยวนี้
แผ่นรองไอ้วงในมันเนี่ยครับ
ตัวไหน
เนี่ย มันจะมีแวนตัวหนึ่งรอง
ก็มันมีตัวเดียวก็บอกว่ามีของเจ้าน่ะ
บอกว่ามึงว่าผมมันกลับแต่ว่าใส่กันบ่ได้
ก็บอกแล้วมันต้องมี ลองนั้นมีอันเดียว
ปกติเราซื้อใบนี้มันมามันจะมาทุกอันนะ
มาทุกอันอยู่แล้วพระเจ้าแก่พระเจ้ามีหาไง
ผมหาก่อนครับ
บอกเวลาพระเจ้าใช้ของใบตัดมันมีวงวงอะไรวงอะไรพระเจ้ามาถามก็อย่างนี้ เออนั่นแหละ แล้วใส่ในรังนั้นไว้เวลาเปลี่ยนก็ต้องใช้อย่างนี้ เพราะผมเห็นอันเดียวไงให้ช่างพงใช้ไง
มันจะมาใบละอันครับเวลา
โอ้ยใบนี้สามร้อยเนี่ย บากิสาผมซื้อมาสามร้อยกว่า
กดตรงนั้นนะพี่กด
ถ้าซื้อใบละร้อยกว่าบาทมันหมดใบประมาณ
กดเลย
ใช่
ด้านข้างพี่พี่ต้องมาเก็บใส่นี้
ดีนะที่มันมันเป็นแสง ดีนะครับพี่
เบอร์แค่นั้นเดี๋ยววันนี้
ผมว่ามันน่าจะมีอีกอ่ะที่ค่อยหา
พยายามเอาไว้ใส่ไว้กล่องมันไว้เอาไปโยนลงในรัง
ใส่กล่องมันไว้
ไม่หายเลี้ยงป่ะ
เลี้ยงอยู่ครับ
ฮะ โอ้ย อย่างนี้แหละ ใช้ ตายแล้ว สาวมนได้ผัวใหม่แน่
กล้าอยู่อ่ะ
โอ้โห
ดีปานนี่บ่มีแล้ว
พิการไงไม่อยากเอามันตายตายตายเปลี่ยน
โอ้ นี่เป็นยังครับเลขบัญชีมันผู้เดียวครับที่
จับกลับด้านเลยพี่เต้
ครับ
กลับด้านเลย กลับด้านเลยตัดแป๊บเดียวนะ กลับด้านตัดแป๊บเดียว
เนี่ยผมไม่กล้าใช้เครื่องมือพวกเนี้ยเราใช้ไม่เป็นมันเสี่ยง
ผู้เดียวถือบัญชี
กลับด้านตัดแป๊บเดียวไหมพ่อน่ะ
ต้องค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็รู้
ป้าแตนจ่ายเบี้ยยังชีพ
ใบตัดพวกนี้มันมีวงแหวนข้างใน มันจะเป็นตัวบังคับเองใส่กับตัวลูกหมู เวลาถอด เวลาถอดไปเปลี่ยนใช้ใบตัดเหล็กอะ ต้องเอาวงแหวนออกด้วย
นั่นแหละครับ ถอดปุ๊บอันนี้แหวนหล่นบงคงมาเป็นแหวน
โอ้ยมันอันน้อยๆบางทีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาย้ายไปย้ายมาหาย
นี่นะคะงานนี้นะคะแอดชัยมีหนาวนะคะ
จริงไหม
ไม่ถ้าเก็บใส่กล่องไม่ไม่หาย
ไม่ตอนที่เปลี่ยนออกอ่ะมันต้องเก็บดูแหวน
คนมาก่อนไม่ยอมดูดีๆไงว่ามัน
ที่แหวนมันหล่น
มันมีของพวกนี้อยู่ มันของคู่กันไง
เมื่อลุงพลเอ่ยคำนี้นะคะ
โดยเฉพาะไอ้ชิดอ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้ดู
สาวมนถึงกับสะดุ้งทันทีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin ที พี โกโก้นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ